สาวกเคป๊อปเตรียมตัวให้พร้อมกับการมาเยือนประเทศไทยอีกครั้งของเหล่าทัพศิลปินเกาหลีแถวหน้า ที่จะมาเรียกเสียงกรี๊ดจากเหล่าแฟนคลับอย่างพร้อมเพรียงกัน ในมหกรรมคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่แห่งปี เค บี เอส K-POP World Music Festival สองพันสิบสาม in Thailand ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานค่ะ โดยเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมาทางบริษัทผู้จัดน้องใหม่อย่าง เจ เอ็ม ซี Entertainment ก็ได้จัดงานแถลงข่าวพร้อมพิธีการเซ็นสัญญา ร่วมกับ เค บี เอส ที่เตรียมทุ่มสุดตัวกับมหกรรมคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ครั้งแรกในประเทศไทย ซึ่งในงานนี้ก็ยังมีการเผยรายชื่อศิลปินกลุ่มแรก ที่คอนเฟิร์มมาร่วมโชว์บนเวที เรียกได้ว่าเป็น Talk of the Town ของชาว K-pop Lover เพียงชั่วข้ามคืน ไม่ว่าจะเป็น สิบสอง หนุ่ม เอ็กซ์ โอ เค และ เอ็กซ์ โอ เอ็ม เจ็ด หนุ่ม บี ทู บี หก หนุ่ม Boyfriend หก หนุ่ม Big ห้า สาว โฟร์ Minute และ สี่ สาว Sistar แถมยังอยู่ระหว่างการเจรจากับวงระดับท็อปอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็น Big Bang ทู เอน วัน ทู พี เอ็ม Shinhwa เอฟ ที Island ซี เอ็น Blue บี เอ พี Infinite Beast บี วัน เอ โฟร์ Secret เอฟ เอ็กซ์ และ Miss A งานนี้เขาบอกว่าสาวก K-pop ตัวจริงห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ
이름이 뭐예요? 전화번호 뭐예요? 이름이 뭐예요? 시간 좀 내줘요.
สำหรับ เค บี เอส K-POP World Music Festival สองพันสิบสาม in Thailand ก็จะเปิดให้จองบัตรพร้อมกันในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ ที่บูธไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา รวมถึงผ่าน call center และระบบออนไลน์ แถมเขาก็ยังมีของรางวัลเซอร์ไพรส์สำหรับผู้ที่จองบัตรราคา หกพัน บาท หนึ่งพัน คนแรกอีกด้วย ถ้ามีข่าวคราวความคืบหน้าของศิลปินที่จะมาร่วมโชว์ในงานนี้เพิ่มเติมแล้วก็ POP News ของเราก็จะรีบเอามาอัปเดตให้ได้ทราบกันอย่างแน่นอนค่ะ มาต่อกันอีกหนึ่งข่าวเมื่อวันที่ หก มิถุนายนที่ผ่านมา ณ ลาน Infinity ชั้น ห้า ศูนย์การค้าสยามพารากอน A-Play Music Digital ร่วมกับ เอ ไอ เอส จัดงานเปิดตัว KITA Memories แคมเปญที่เปิดโอกาสให้คุณได้ย้อนรำลึกความทรงจำกันอีกครั้ง ผ่านการดาวน์โหลดเพลงฮิตจากค่ายคีตา ภายใต้การดูแลของบริษัท A-Play Music Digital จำกัดค่ะ โดยภายในงานมีสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง เริ่มต้นด้วยการเปิดตัวช่องทางการให้บริการจากทาง A-Play Music Digital และ เอ ไอ เอส พร้อมโชว์จากศิลปินที่มาร่วมมอบความสุขและย้อนความทรงจำสมัยยุคคีตารุ่งเรืองกันอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็น T-Skirt ด็อกเตอร์ Kiss รวมไปถึงศิลปินคู่แฝดอย่างฝันดีและฝันเด่น
ไม่เท่าไรหรอกไม่เท่าไรหรอกงานเนี้ยสักเท่าไรก็สักเท่าไรก็อยากรู้
จะเจ็บช้ำจะเจ็บช้ำสักเท่าไรสักเท่าไรต้องทนต้องฝืนเท่าไร จะแลกเวลาครั้งสุดท้าย
และนอกจากนี้ยังมีเซอร์ไพรส์พิเศษจากวงบูโดกัน ซึ่งจะออกมาเปิดตัวโปรเจกต์ใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทางบริษัท A-Play Music Digital จำกัด สำหรับใครที่ชื่นชอบและสนใจอยากรำลึกถึงความทรงจำเก่าๆ ก็สามารถดาวน์โหลดเพลงฮิตจากค่ายคีตา มาเป็นตัวช่วยได้ผ่านช่องทางนี้เลยค่ะ
ฝากฝากให้ติดตามโปรเจกต์นี้แล้วก็ฝากให้ติดติดตามพวกเราด้วยว่าพวกพวกเราจะกลับมาทำอะไรกันบ้าง
ครับ
เพลงอะไรกันอีกเหรอ หรือว่าจะยังไง
อ่า
ก็คือฝากโปรเจกต์นี้กับ ฝากวงบูโดกันที่จะกลับมาทำเพลงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Audio Jungle.